สายลมโชยทั่วกายยามเช้าจนบ่ายปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเรามาชัด ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มารวมกันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ
เองนะครับ ร้านเนี่ยเพิ่งกำลังจะ renovate กำลังจะเปิดใหม่ประมาณอาทิตย์หน้า วันนี้ครับผมขอน้องๆทางครัวแล้วก็น้องๆทางทีมงานเนี่ยขอมารับแขกของผมเป็นพิเศษก่อน ขออนุญาตครับขออนุญาตตรงนี้เลยให้กำลังใจในครัวหน่อยครับตบมือให้เขาหน่อยครับ
นึกถึงในห้องเรียนที่เราได้อ่านได้เขียนรวมกันทุกวันนานมา
พ่อครัวแล้วก็ น้องๆมากๆเลยนะครับที่แบบ
ได้ดีเพราะเรามีวิชาที่เราได้เพียรศึกษาทุกวันนี้ไม่ท้อแท้
มาวันนี้มาทำเพื่อ พวกเรานะครับชาวมช. ผมนะครับยังคิดอยู่เลยว่า
พวกเรา ช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
นักปั่นของเรานะครับปั่นมาทุกปี วันนี้ปีนี้จะมีอะไรมา challenge พวกเรามาก
พวกเรา ช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน
ปีนี้คุณ challenge มาเลยครับฝน มา challenge พวกเรา เป็นไงบ้างครับ ปั่นกับฝนสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมครับ ไม่ร้อนเลยใช่ไหมครับ
ย้อน ย้อนวัยครับ
อ่าฮะพอเข้าลำปางเสร็จปุ๊บลำปางปกติเป็นเมืองหนาวมาก
เหมือน
มารวมกันคล้องจิตใจ
ปีนี้ต้อนรับทุกท่านเป็นพิเศษครับ ปีนี้เป็นปีฝนมาก
ส่งไปให้น้องคน
ได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ อาหารอร่อยไหมครับทุกท่านครับ
อร่อยครับ
ผมต้องขออนุญาตกราบอภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าอาหารของเราผมเตรียมไว้ไม่พอจริง ๆ เพราะว่า
เพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่
พ่อครัวกับเป็นพ่อครัวใหม่นะครับ ทุกอย่างมันใหม่หมดเลย นะครับ
ยังนึกถึงในห้องเรียนที่เราได้อ่านได้เขียนรวมกันทุกวันนานมา
ปีหน้านี้จะมากองเดิมเลยนะครับและขอให้ ทางกรุงเทพนะครับพานักปั่นมามากกว่านี้อีกได้ไหมครับ
ได้ดีเพราะเรามีวิชาที่เราได้เพียร
ได้ครับ
ขอให้เกิน 200 เลยนะครับ
ศึกษาเพื่อวันนี้ไม่ท้อแท้
ยินดีครับทุกท่านครับ
<laughs>
ก็ในฐานะชาวลำปางนะครับ ต้อนรับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาทุกปีพวกเรามีความปลื้มปิตินะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับพี่น้องชาวมช.ด้วยกันนะครับ ทางคณะของคณะกรรมการนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ได้ บอกทุกท่านว่าแอบกระซิบว่าเชื่อไหมครับ ผมขอเรียกประชุมกรรมการนะครับ ยังมาไม่เยอะเท่าวันนี้เลย <laughs> บอกว่าจะมาบอกมีพี่ๆน้องๆจะมาเขามากันเยอะกว่าเขาขอประชุมอีกครับ กว่าจะเรียกประชุมได้แต่ละครั้งนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านมีงานมีการที่รับผิดชอบเยอะนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคณะนักปั่นแล้วก็คณะจากมช.ขอเยินคณะกรรมการของพวกเรานะครับ
น้องได้เรียน
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะ ปัทมากาญจนรัตน์ค่ะ อุปนายกสมาคมค่ะ วิศวะเกียร์ 23 รหัส 35 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูไก่นะคะ ภาปิยาเพิ่มสุข 2702163 นะคะ คณะศึกษาศาสตร์นะคะ ก็ค่ะ ได้ยินว่ามีศึกษามาปีนี้หลายคนด้วยนะคะ ก็ยินดีที่รับผู้พี่อีกปีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ น้องตัดค่ะ ปัทมาคมเสนค่ะ อีคอนค่ะ 521610065 ค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ยังไงก็พี่หนูค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ รหัส 411097 ค่ะ ก็คืออยู่เมคเทคค่ะ ตอนป.ตรีอยู่เมคเทคค่ะ ตอนป.โทอยู่คณะมนุษย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชาญชัยครับ แอดบาร์41ครับ
สวัสดีครับ บอยนะครับ รัฐศาสตร์ รุ่นสีขาว33นะครับ รหัส40นะครับ
สวัสดีครับ น้องน้อยหน่าครับ 4004254 ครับ คณะรัฐศาสตร์ครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับผมน้องเป็นก้องครับผมรหัส 52 ครับคณะรัฐศาสตร์ครับผม อันนี้เป็นมีคณะกรรมการท่านไหนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวไหมครับ โอเคนะครับขออภัย
ขอแพ็คกันหน่อยครับ ถ่ายรูปครับ
พวกเราเหล่าลูกช้างมันชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน พวกเราเหล่าลูกช้างมันชอร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียนสายลมช่วยทั่วกายยามเช้าจนใบปั่นไป กรุงเทพเชียงใหม่ยาวไกลเป้าหมายของเรามาชัด ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ ส่งไปให้น้องคนดี เราร่วมกันฝันฝ่า หนทางข้างหน้านั้นยังอีกยาวไกลใจไม่ได้ไหวหวั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีกิมมิคนิดนึงครับอย่าเพิ่ง ครับ
เพราะความสัมพันธ์ของเรานั้นแสนยิ่งใหญ่ ยังนึกถึงวันห้องเรียนที่เราได้อ่านได้เขียนร่วมกันทุกวันนานมาหลายปีเพราะเรามีวิชาที่เราได้เพียรศึกษาเพื่อวันนี้ตอบแทนพวกเราเราลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน พวกเราเราลูกช้างร่วมบริจาคเป็นทุนให้น้องๆได้เรียน ฉันมาปั่นเพื่อน้อง มาร่วมกันคล้องจิตใจ ให้รวมเป็นหนึ่งดวงใจ